วัตถุมงคลที่สุด ก็คือร่างกายของเรานี่เองนะ หลายคนก็จะไปหาวัตถุมงคลไปบูชาที่โน่นที่นี่มานะ เรามาฟังมุมมอง ในการปฏิบัติธรรมว่า ไอ้ วัตถุมงคลนะ มงคลคือ สิ่งที่จะนำพาเราไปสู่ การไปสู่ธรรมะหรือว่าการ หลุดพ้นหลุดพ้นทุกข์ หรือว่าการไปปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่ ไอ้ตัวที่จะเป็นผู้ที่มาเป็นเครื่องช่วยของเราเนี่ยเป็นเครื่องมือ ที่จะช่วยให้เราพ้นทุกข์ได้เนี่ย คือร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ร่างกายของเราให้ มีประโยชน์นะซึ่งมันเกิดมากับเราเนี่ยก็จะตายไปพร้อมกับเราเนี่ยแหละนะนั่นคือร่างกายของเราเนี่ยแหละที่เป็นวัตถุมงคลที่มงคลที่สุดแล้วนะ ในความหมายของร่างกายเนี่ย ที่จะเอาไปใช้ ในการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ ก็คือ ถ้าร่างกายมันจะเป็นดินน้ำไฟลมนะมันจะเป็นตัวที่ดินน้ำไฟลมที่อยู่ในร่างกายตัวเราร่างกายของเราที่ร่างกายเรามีมันก็จะมีอยู่3นัยยะเนี่ย ร่างกายตัวร่างกายคือดินน้ำไฟลมที่มันอยู่เนี่ยเราจับดูสิเราจับดูเนี่ยมันจะมีไอ้นุ่มๆอ่อนๆเนี่ยก็จะเป็นไอ้นุ่มๆอ่อนๆพวกนี้ก็จะเป็นธาตุน้ำนะอันนี้มันเกาะกลุ่มกันอยู่เนี่ยนุ่มๆอ่อนๆเนี่ย ถ้าเป็น สัมผัสตัวที่สัมผัสดูเนี่ยอันนี้ก็คือธาตุลมนะมันจะย้อนกันนะไอ้ตัวร่างกายจะเป็นดินน้ำไฟลมนะอันนี้เป็น สำนวนของพุทธนะถ้าเป็นสำนวนของไทยเนี่ยก็ดินน้ำลมไฟนะแต่สำนวนของพุทธเนี่ยสำนวนของบาลีเนี่ยก็จะใช้คำว่าดินน้ำไฟลมนะเพราะว่า ดิน น้ำเนี่ยดินจากดินก็คือธาตุแม่น้ำจากธาตุพ่อเนี่ยเข้ามาผสมกันแล้วจะเกิดไฟ แล้วก็จะได้ อาหารได้อาหารขึ้นมาก็จะเป็นไฟแล้วก็จะมีลมเข้าไปตอนที่เราเกิดขึ้นมาพร้อมกับเราก็มีธาตุลม เกิดมาพร้อมมีธาตุลม เพราะนั้น เมื่อเกิดมามันก็ดินน้ำไฟลมใช่ไหม แต่เมื่อตายไปลมมันจะไปก่อน ลมจะไปก่อนใช่ไหมลมมันจะไปก่อนลมเสร็จแล้วลมหมดแล้วไฟก็จะหายไปคราวนี้ไฟก็จะหยุดตัวก็จะเย็นลงนะ หลังจากนั้นน้ำก็จะไหลออก ก็จะเหลือแต่ดินนะอย่างนี้นะอันนี้คือตัวร่างกาย คราวนี้ตัวกายเนี่ยกายนี่ที่เป็น ภาษาที่ไม่ใช่เป็น แบบบาลีนะอันนี้เป็นกายแบบไทยๆแบบที่เราแปลกันมาเนี่ย คือคำว่ากายจริงๆของการปฏิบัติธรรมเนี่ยคือการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็ง สัมผัสเนี่ยคือไอ้ตัวที่เป็นธาตุลมนี่แหละที่เอาไปสัมผัสที่มันเคลื่อนไหวไปมาได้เนี่ยอันนี้คือธาตุลมนะไอ้เคลื่อนไหวไปมาคือวัตตะวัตตะ นะคือตัวสัมผัสนะมันจะย้อนกลับคืนมานะจากร่างกายนะดินน้ำไฟลมมันจะเป็นลมนะคือสัมผัส เย็นร้อนเนี่ยก็จะเป็นไฟนะทั้งเย็นทั้งร้อนนะไอ้ธาตุไฟเนี่ยถ้าไฟต่ำเนี่ยก็คือธาตุเย็นมันก็เย็น ธาตุไฟสูงก็คือร้อนเนี่ยคำว่าอ่อนเนี่ยก็คือเนี่ยที่มันนุ่มๆที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะเราจับไปแล้วมันเกาะกลุ่มกันนุ่มๆเนี่ยอันนี้มันเป็นธาตุน้ำนะมันมีน้ำอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยถึง 75% นะ 75% อีก 25% ถึงจะเป็นธาตุอย่าง ธาตุ ดินนะดินที่มันแข็งๆเนี่ยที่มันข้นแข็งเนี่ยเป็นธาตุดินเนี่ย อันนี้เนี่ยคือตัววัตถุนะวัตถุมงคลที่นำมาใช้เพื่อที่จะพ้นทุกข์ได้หรือว่ามาปฏิบัติธรรม นะ อีก กายหนึ่งที่เป็นกาย ในพระธรรมในบาลีเนี่ยก็คือ กายที่เป็นแบบตาหูจมูกลิ้นกาย อันนี้ขยายความออกจากกายออกไปอีกนะว่าเป็นกายะนะอันนี้เอาเป็นกายะแล้วกันว่ามันเป็นกายที่ใช้ในการปฏิบัติธรรม คุณจะไปมีวัตถุมงคลชนิดไหนก็แล้วแต่คุณจะต้องเอาตาเอาหูจมูกเอาลิ้นเอากายไปสัมผัส แล้วมันก็จะเข้ามาสู่เช่นมันไปหาวัดพระสมเด็จอะไรก็แล้วแต่อะไรที่อะไรที่พวกคุณว่ามัน วิเศษวิโสอะไรต่างๆที่เขาพามาหากันอ่ะ มาคุณก็ต้องเอาตาเอาหูเอาจมูกเอาลิ้นเอากายไปสัมผัสคุณถึงจะรู้ว่าอันนั้นคือสมเด็จจริงหรือสมเด็จปลอมมีผงมีพระเครื่องพระอะไรก็ว่ากันไปนะหรือว่าเป็นตะกรุดของขลัง <laughs> ว่ากันไป ต้องเอาตาหูจมูกลิ้นไปสัมผัส อยู่ดีนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ถ้าคุณไม่มีตาไม่มีหูไม่มีจมูกไม่มีลิ้นไม่มีกาย ไอ้พวกที่เป็นวัตถุมงคลที่อยู่ภายนอกกายของคุณเนี่ยมันจะรู้เรื่องได้ดูรู้เรื่องได้ไหม จะสัมผัสได้ไหม อันนี้แหละเพราะฉะนั้น กายนี่แหละร่างกายของเราเนี่ย คือวัตถุมงคลที่สุด อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ กายเนี่ยมันอยู่กับปัจจุบันเสมอ ถ้าหากว่าใครรู้สึกกายเนี่ยมันจะอยู่กับปัจจุบัน แต่ว่าถ้าหากคนรู้สึกจิตเนี่ย คือซื้อรู้สึกจิตมันจะอยู่ใน อดีตในอนาคตคือในความคิด ในสังขาร นะ ถ้าเมื่อไหร่เขารู้สึกกายไม่รู้สึกว่าเย็นร้อนอ่อนแข็งหรือว่าสุขเห็นหรือว่าสักแต่ว่าเห็นไม่ใช่เห็นแล้วเอาไปคิดนะถ้าคิดนั้นก็ไปกลับไปเข้าไปสู่ทะลุไปแล้วเพราะว่าตาหูได้ยินมันไปปรุงที่จิต แต่ว่าถ้าได้ยินเฉยๆว่าเป็นเสียงอะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นแค่คลื่นมากระทบเลยอันนั้นก็เรียกว่าสักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินอย่างกรณีที่ท่านเทศให้พาหิยะบอกพาหิยะว่าเอาอย่างนี้พาหิยะไอ้ คือเพียงแต่สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่ารู้สึกอะไรเงี้ย ก็บรรลุถึงอรหันต์ได้นะ <laughs> เนี่ยไม่ธรรมดานะเพราะฉะนั้น กายนี่แหละที่จะเป็นตัวที่จะเป็นเครื่องอยู่หรือเป็นเครื่องมือ นะ เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ย เราต้องการอยู่กับปัจจุบัน ไม่ได้อยู่ในถ้าเป็นความคิดเนี่ยมันจะ ปรุงในอนาคตบ้างคิดถึงเรื่องอดีตเป็นสัญญาไอ้ความจงความจำขึ้นมาเยอะแยะไปไหม เวลาเราทำกรรมฐานทำ วิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่ละ การปฏิบัติธรรมเนี่ยคือต้องการอยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบัน แล้วคราวนี้ที่อยู่กับปัจจุบันท่านอยู่ทำไมเพราะว่าธรรมะเนี่ยมันแสดงตัวอยู่เสมอมันเป็นอากาลิโกนะ อาจจะธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโกไม่ใช่ว่ามันไม่ แค่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ มันจะอยู่ได้ตลอดกาลสมัยพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้สมัยนี้ก็เป็นอย่างนั้นสมัยต่อไปก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ก็อีกความหมายหนึ่งนะแต่ว่าความหมายที่มันเป็นธรรมะ ที่จะพ้นทุกข์เอามาใช้พ้นทุกข์ในปัจจุบันได้เนี่ย คือมันเป็นอากาลิโกที่ธรรมะมันแสดงตัวอยู่เสมอ ทุกข์เนี่ยก็แสดงตัวอยู่เสมอนะ <laughs> อย่างกรณีเอาแค่ลมหายใจเนี่ยเอา ถ้าเราหายใจถ้าใครสังเกตลมหายใจเนี่ย ลมหายใจเข้าลมหายใจออก ถ้าคุณอันนั้นมันเป็นธรรมชาติของมัน นะ ถ้าลองคุณหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกเนี่ยไม่ให้มันออกสิ มันจะเป็นยังไง มันจะเกิดทุกข์ เพราะว่าธรรมชาติของมันจะต้องเข้าแล้วมันต้องออก ถ้าคุณไปจัดการธรรมชาติคุณจะไปบังคับมันก็เรียกว่าเป็นทำให้เป็นอัตตาเป็นตัวเราเนี่ยเราจะบังคับมัน <laughs> มันก็จะเป็นทุกข์ทันทีนะหายใจเข้าหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกเนี่ยก็เป็นทุกข์ทันที คืออันนี้มันแสดงเรียกว่าแสดงไตรลักษณ์ ไตรลักษณ์ออกมาว่ามันเป็นอนิจจังคือมันไม่เที่ยงมันไม่อยู่คงที่ มันไม่อยู่คงที่ลองคุณหายใจแล้วหยุดให้มันอยู่คงที่เนี่ยไปเอาละไม่หายใจ ไม่หายใจเข้าไม่หายใจออกคุณทำลองดูสิ ทำไปปุ๊บมันก็จะทุกข์ทันทีเพราะว่า มันไม่เที่ยงมันเป็นอนิจจังของมันอย่างนั้นอยู่แล้วนะ แล้วก็คราวนี้มันก็จะทุกข์เพราะว่าคุณจะไปบังคับให้มันไม่หายใจไม่ต้องไปคิดอะไรมากแค่หยุดหายใจไม่คิดอะไรมากแล้วก็ทุกข์เลย ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของไอ้จิตมันไปแสดงตัวแสดงตนอะไรต่างๆหรือว่าไปนั่งสมาธิออกมาเป็น บรรลุธรรมฌาน1 2 3 4 5ไม่ต้องเอาแค่ลมหายใจเนี่ยคุณบังคับมันได้ไหมล่ะบังคับมันบอกว่าเนี่ย เราจะให้มัน ไม่ต้องหายใจเพราะสมมติว่ามันอาจจะมีปัญหาเรื่องไอ้ ควันหรือพิษอะไรออกมามันเป็นควันเราไม่หายใจแล้วถ้าหายใจแล้วมันจะสูดควันพิษเราไม่หายใจทำได้ไหมล่ะ เราทำไหมเพราะว่าอันนั้นคือมันไม่เที่ยงคือ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงมันจะต้องทำตามปกติมันก็ต้องมีการเคลื่อนไหวแต่ว่าอนิจจังแล้วก็ถ้าเราไปบล็อกกันไว้คือเป็นทุกข์ทุกขัง มันเป็นอนัตตาว่าอะไรเราบังคับมันไม่ได้เนี่ยคือมันไอ้คำว่าบังคับมันอนัตตาเนี่ยคือเราบังคับมันไม่ได้ มันเป็นของมันอย่างนั้นเนี่ย สิ่งที่ เราไปปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่ได้ไปบังคับมัน แต่ว่าเราจะ อยู่เราจะรู้มันเราจะรู้มันที่มันเป็นตามจริงของมันเนี่ยการเป็นตามจริงของมันคือการเป็นปัจจุบัน ปัจจุบันขณะเนี่ย สิ่งที่อยู่กับปัจจุบันขณะคือกาย ไม่ใช่จิต นะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยเราต้องใช้กายนี่แหละแล้วก็ สิ่งที่แหละคือเป็นวัตถุมงคลที่เป็นมงคลที่สุด นะ มงคลที่สุดในการจะใช้ในการปฏิบัติธรรมไปใช้ของคนอื่นก็ไม่ได้นะต้องเป็นกายของเราเองด้วยนะอย่าไปบอกไว้ถ้าอาศัยกายคุณได้ไหมคุณกายคุณดีไม่ได้ ร่างกายของคุณนี่แหละของเราเองนี่แหละ นะ ของเราเองนี่แหละที่เป็นวัตถุมงคลนะไม่ต้องไปหาอย่างอื่นเลยเพราะว่า คุณไปหาอย่างอื่นเอาอย่างวัตถุอย่างอื่นตะกรุดตะเกิดอะไรพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปใหญ่อะไรก็แล้วแต่สร้างพากันแห่กันสร้างพุทธรูปกันอยู่เนี่ยนะ คุณต้องเอาตาเอาหูเอาจมูกลิ้นเอากายของคุณไปสัมผัสไหม คุณถึงจะรู้ว่าโอ้นี่พระพุทธรูปใหญ่ได้บุญได้กุศล เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นหรือจะไปเอาไอ้อะไรนะไอ้ อยู่กับครูบาอาจารย์ได้ไอ้ครูบาอาจารย์เอาไอ้เหรียญเอาทำเหรียญทำเหรียญหรือว่าเอาเกศาเกอะไรก็ว่าไปของเขาอ่ะมาคุณต้องเอาตาหูจมูกลิ้นกายของคุณไปสัมผัสไหม คุณถึงจะรู้ ว่าอันนั้นมันเป็นบุญเป็นกุศล เพราะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นมงคลเนี่ยของเราก็ย้ำเลยว่าร่างกายของเราเนี่ยแหละเพราะนั้นต้องเอาทำร่างกายของเราเนี่ยให้มันดีรักษาร่างกายของเราให้มันดีเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือ นะ ไม่ใช่รักษาร่างกายเพื่อจะให้มันหนุ่มมันแน่นเห็นไหมพากันจะไปหายาหาอะไรมาไปทำมีเบี้ยไปอะไรนะไปทำไปผ่าตรงผ่าตัด ยังไงเสียมันก็ต้องล่วงโรยไปตามเวลาของมันอาจจะชะลอความแก่ได้ ซึ่งมันก็เปลี่ยนแปลงไปตลอดนะมันเป็นในกฎอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วบางคน ไปทำแล้วอาจจะเกิดโรคเกิดภัยหนักไปกว่าเดิมก็มี บางคนก็ไอซิลิโคนเน่าบางทีบ้างหลายหลายอย่างเนี่ยเพราะนั้น ตัวร่างกายของเราเนี่ยรักษาตามสมควรเพื่อที่จะใช้เป็นเครื่องมือในการปฏิบัติธรรมเพราะว่าร่างกายของเรา อยู่กับปัจจุบันเสมอ อยู่กับปัจจุบันเสมอมันเป็นอากาลิโก ร่างกายกายของเราเนี่ยเป็นอากาลิโกไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายหรือในมองในมุมมองของเราเนี่ยก็คือสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเนี่ย ไอ้นี่คือตัวความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นนะ ไอ้ตัวที่เป็นดินน้ำไฟลมนะอันนี้มันเป็นตัวที่มาปั้นให้มันเป็นตาหูจมูกลิ้น <laughs> เพราะฉะนั้นมันมีมุมมอง ที่ว่ามันเป็นวัตถุเนี่ย ที่จะเป็นวัตถุมงคลที่สุดเนี่ยนี่ก็คือกายของเราเนี่ยเพราะฉะนั้น ขอให้เราได้นำเอา ไอ้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยทั้งหลายเนี่ยได้ดูแลร่างกายนะไม่ใช่ดูแลเพื่อจะให้มัน คงทนถาวรคือดูแลเพื่อที่จะให้มันสามารถที่จะเป็นเครื่องมือในการอยู่กับปัจจุบันของเราให้ได้เช่นการเดินจงกรมการนั่งสมาธิดูลมหายใจทำกรรมฐานเคลื่อนไหวได้ต่างๆอาศัยกายทั้งนั้นแหละนะอาศัยกายเพื่อที่จะ ทำให้อยู่กับปัจจุบันเพราะจิตของเราเนี่ย มันจะไป อดีตบ้างไปอนาคตบ้างนะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีกายจิตมันก็จะไม่มี เครื่องอยู่หรือไม่มีที่อาศัยที่จะมาอยู่ พอเรามาอยู่กายแล้วเราจะเห็นจิตมันไป สิ่งที่เราเห็นพวกนี้แหละมันจะเป็น วิชา ที่จะเอามาดับทุกข์ วิชาหนึ่งก็คือเห็นบุพเพนิวาสานุสติญาณอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า ถ้าหากว่าใคร จะ ก็เรียกว่าพ้นทุกข์ในปัจจุบันเนี่ยคุณจะต้องเห็นวิชาสาม คือเห็นบุพเพนิวาสานุสติญาณเห็นว่าเมื่อกี้ที่คุณคิดอะไรนะแล้วก็เห็นว่าจิตของคุณเนี่ยมันคิดขึ้นมาของมันได้เองเนี่ยมันเป็นอนิจจัง แล้วก็มันทนอยู่ไม่ได้มันเป็นทุกขังอย่างที่ยกตัวอย่างกรณีลมหายใจเนี่ย มันถ้าลงคุณหยุดตรงนี้มันจะเป็นทุกข์ไหม แล้วมันเป็นอนัตตาคือเราบังคับมันไม่ได้ สิ่งที่จะให้เห็นตรงนี้คือให้จิตของคุณเห็นอย่างจริงใจนะเห็นอย่างจริงๆของคุณน่ะ ไม่ใช่คิดเอา ส่วนใหญ่แล้วคนก็ฟังหลวงพ่อไปก็เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแต่ว่าคุณต้องฝึกเอานะ คุณต้องฝึกให้มันเห็นตามจริงอ่ะ ไม่ใช่ความจริงที่พวกเราพูดความจริงความจริงจริงๆ มันต้องเห็นตามจริงตามจริงณขณะนั้นน่ะขณะนั้นซึ่งจะเห็นได้ตามจริงนั้นคือคุณจะต้องอาศัยกาย อาศัยร่างกายนี่แหละนะที่จะเป็นตัวที่มาเป็นตัวสังเกต นะ ว่าขณะนี้มันมาอยู่ในปัจจุบันนะมันอยู่กับร่างกายมีการสัมผัสเย็นร้อนอ่อนแข็งเดี๋ยวสักหน่อยมันไปคิดเราเห็นว่ามันไปคิดนั่นแหละคือวิชาหนึ่ง เราต้องเห็นอย่างนั้นบ่อยๆบ่อยๆจนเราเห็นว่าโอ้สิ่งนี้มันเกิดขึ้นเป็นธรรมดา แล้วมันก็ดับไปเป็นธรรมดา นะยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมันตินะเพราะฉะนั้นก็ฝากกับผู้ปฏิบัติธรรมไว้ว่า สิ่งที่ มงคลเป็นวัตถุมงคลที่สุดเนี่ยก็คือร่างกายของเราเอง